อายุน้อยร้อยล้าน วาไรตี้ธุรกิจที่ส่งมอบแรงบันดาลใจมาแล้วกว่า เก้า ปี กับ หนึ่งพัน เรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายๆคน และวันนี้เรายังคงเดินหน้าก้าวต่อไป เพื่อส่งต่อพลังใจให้ทุกความฝัน กล้าที่จะลุกขึ้นมาลงมือทำ เพื่อไขว่คว้าความสำเร็จ และรอคอยให้คุณได้เป็น อายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป วันนี้คุณก้องจะพาไปพบกับนักธุรกิจสาวสวยสัญชาติกัมพูชา ที่เดินทางต่างบ้านต่างเมืองมา หวังจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี จากแรงงานต่างด้าวก้าวสู่เจ้าของแบรนด์ความงาม ด้วยเงินทุนหลักร้อย ไลฟ์สด ขายสินค้าจากเมืองไทย ให้กับพี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ทุกมุมโลก กลายเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านเรีย ส่งต่อความงามไปกว่า หนึ่งล้านชิ้นต่อปี สร้างรายได้ หกร้อย ล้านบาทต่อปี
กับเรียบซัวสวัสดีครับ
เรียบตัว
เออและนี่คือแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ครับ มาดามดาจากประเทศกัมพูชาคร
ค่ะ
ั บ ต้องขอบอกนะฮะว่านี่คือคนอายุน้อยที่ประสบความสำเร็จมากๆนะฮะและวันนี้ฮะสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจในการธุรกิจขึ้นมาใหม่นะฮะหรือใครที่อยากเจาะตลาดกัมพูชา วันนี้พลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับ คุณดาสามารถบอกข้อมูลทุกอย่างให้กับเราเลยได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับงั้นตอนนี้ฮะคุณดาอายุเท่าไหร่นะครับ
ยินดี ตอนนี้เขายี่สิบแปดปีแล้วนะคะ
อายุ ยี่สิบแปด ปีทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
เข้าปีที่สี่นะฮะคิดว่าปีนี้ฮะธุรกิจของคุณดาจะมียอดขายเท่าไหร่ครับ
ก็ได้สัญญากับตัวเองว่าจะทำให้เพิ่มได้สามเท่าเลยทีเดียวค่ะ
ครับปีนี้คิดว่าจะจบที่กี่ล้านดีครับ
สักประมาณหกร้อยล้านบาทค่ะ
หกร้อยล้านหกร้อยล้านนี่มันมาจากไหนครับขายใครครับ
ก็ขายให้พี่น้องกัมพูชาที่เขาอะอยู่ที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ตามเมืองนอกด้วยนะคะ
ขายทั่วโลก
ใช่ค่ะ
ครับนอกจากกัมพูชาแล้วขายไปไหนบ้างครับ
ก็มีสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีเยอะมากค่ะ
เยอะมากแล้วทำไมถึงมาทำอะไรที่เมืองไทยครับ
ดาได้กระแสตอบรับที่เมืองนอกดีมากตอนแรกดาขายให้แค่พี่น้องกัมพูชาที่อยู่แค่เมืองนอกแต่ตอนนี้มีพี่น้องที่เป็นสัญชาติอื่นๆเขาอะได้ใช้สินค้าของเราแล้วเขาบอกว่าดีมากเขาสามารถใช้ได้ราคาเบาและคุณภาพเน้นเลยค่ะซึ่งดาก็เลยมองตรงนี้ว่าดาต้องเอาความภูมิใจในประเทศของเราเนี่ยกลับมามาบอกพี่น้องไทยของเราว่าสินค้าของประเทศเราดีมากนะเมืองนอกยินดีต้อนรับ
นั่นหมายความว่าคุณดาเป็นกัมพูชาเสร็จแล้วมาสั่งสินค้าผลิตที่เมืองไทยแล้วกลับไปที่กัมพูชาแล้วก็ส่งขายทั่วโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับความต้องการแล้วก็ความพอใจของชาวกัมพูชากับสินค้าไทยนี่เป็นยังไงบ้างครับ
พี่น้องกัมพูชานะคะชอบสินค้าไทยมากๆอะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตที่เมืองไทย Made in Thailand กัมพูชาจะชอบมากเลยแล้วก็เขาแบบถ้าผลิตจากประเทศอื่น Made in ประเทศอื่นๆเขาแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
คุณดาครับขอเป็นความรู้ครับการจะมียอดขายหกร้อยล้านบาทเนี่ยต้องขายของมาดามดากี่ชิ้นนะครับ
ก็ประมาณ ล้านล้านกว่าแล้วค่ะ
ล้านกว่า
ค่ะ
สำหรับพวกเราเองล้านกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับมาดามดาเนี่ยมันทำได้จริงเหรอครับ
ทำได้จริงค่ะซึ่งคนเราชอบมองว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จริงอ่ะมันง่าย
ล้านกว่าชิ้นนี่ขายได้ไปบ้างครับ
ก็ ล้านกว่าชิ้นเนี่ยจะมีครีมทาตัวเซรั่มหน้าแล้วก็มีอีกหลายชนิดอีกเพราะว่าสินค้าของดามีประมาณยี่สิบกว่าตัวค่ะ
ครับและเหตุผลใดมาดามดาถึงขายได้ของได้เป็นแสนๆล้านล้านชิ้นที่กัมพูชาในขณะที่คนอื่นเขาทำกันไม่ได้ครับ
เพราะว่าคนกัมพูชาเขาชอบสินค้าไทยอันนี้คืออย่างหนึ่งเลยแล้วก็คนกัมพูชาชอบผิวขาวขอบผิวออร่าประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาจะมีแบบอากาศเหมือนกันอันไหนที่ผลิตออกมาที่บอกว่าเอ้ยดีขาวออร่าเขาจะสนใจมากๆซึ่งเขาจะมองว่าความทำให้ตัวเองอะสวยเนี่ยเขาจะเอาหมดเลยค่ะ
นี่คือข้อมูลจริงๆจากสาวกัมพูชาแน่นอน
จริงเลย จริงไปดูเลยพวกเขาจะใส่แบบเสื้อแบบเหมือนคอเต่าแบบอบผิวไข่ขาวคือแบบเขาสนใจมากเรื่องผิว
ครับ กัมพูชามีคนประมาณกี่คนนะครับ
ก็ประมาณตอนเจ็ดล้านคนนะคะเยอะมาก
เจ็ดล้านคนพฤติกรรมผู้บริโภคเขาซื้อของกันที่ไหนยังไงครับ
ใช่ คือที่นู่นน่ะคือค่อนข้างจะว่าไม่ไม่มีเซเว่นเหมือนเราไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะซูเปอร์มาร์เก็ตมีเฉพาะเมืองพนมเปญเท่านั้นเพราะฉะนั้นน่ะใครที่จับต้อง เอ่อออนไลน์ได้นี่ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะพึ่งออนไลน์เยอะมาก
ครับ นั่นหมายความว่าการจะไปเจาะตลาดที่กัมพูชาเนี่ยของยังไม่ค่อยไปอยู่ตามห้างตาม modern trade คนส่วนใหญ่ก็ขายของตาม
ถูก ถูก
traditional ก็คือว่าร้านโชห่วยต่างๆอ๋อแล้วสามารถกระจายสินค้าได้เป็นแสนๆชิ้นเลยใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ ใช่ ใช่ค่ะได้แน่นอน
อ่างั้นเดี๋ยวขอเรียนรู้สินค้าของมาดามดาได้ไหมที่ทำให้ขายดีเป็นแสนๆล้านชิ้นและสร้างยอดขายหกร้อยล้านบาทหมื่นล้านให้กับมาดามดาครับ
ได้ค่ะ โอเค
สำหรับนักธุรกิจชาวไทยนะฮะที่ต้องการเจาะตลาดกัมพูชาพลาดไม่ได้เป็นอันขาดนะครับเพราะนี่คือข้อมูลตรงๆจากนักธุรกิจสาวชาวกัมพูชานะฮะซึ่งมียอดขายหกร้อยล้านในปีนี้อย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ขอความรู้หน่อยฮะผมเชื่อว่าคงมีนักธุรกิจคนไทยการมียอดขาย หนึ่งแสนชิ้นมันเป็นเรื่องท้าทายมากๆทำไมมาดามดาทำได้อย่างง่ายเหลือเกินฮะยอดขายเป็นแสนล้านชิ้นเนี่ยครับ
ค่ะเพราะว่าดามองทุกอย่างเป็นโอกาสและโอกาสที่ดาได้ รู้เกี่ยวกับประเทศของดาคือประเทศของดายังไม่ได้มีอะไรที่แบบส่งของโดยที่ไปไปหาซื้อง่ายเพราะฉะนั้นดามองว่ามันเป็นโอกาสและพี่น้องกัมพูชามีทั้งประมาณเจ็ดล้านกว่าคนทำไมเราทำไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่นู่นนะคะมีแบรนด์ดังๆไม่เยอะแล้วก็คนที่แบบหาสินค้าที่มีมาตรฐานดีๆไปขายที่นู้นน่ะก็มีไม่เยอะดาก็ได้มาผลิตที่เมืองไทยซึ่งสินค้าที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นสินค้าที่กัมพูชายินดีต้อนรับมากๆเลยเขาอะสนใจสินค้าที่ทำให้ผิวขาวเพราะฉะนั้นอะเขาก็สนใจสินค้าที่ดามาผลิตที่เมืองไทยแล้วก็ส่งมอบให้เขาสินค้าที่ประเทศไทยของเราผลิตออกมาในราคาแบบเอื้อมถึงราคาเบาแต่ว่าคุณภาพแน่น
ขอดูสินค้าหน่อยฮะที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยของมาดามดาคืออะไรครับ
ค่ะ คือมีตัวดาคอลลาซีค่ะเป็นอาหารเสริมนะคะ
ดาคอลลาซีอันนี้ขายกี่บาท
อันนี้ประมาณ สิบสองจุดห้า ดอลลาร์
สิบสองจุดห้า ดอลลาร์ประมาณ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อย บาท
ใช่ค่ะ
ครับมาดามดาครับอันนี้ครับขายไปแล้วทั้งหมดกี่กระปุกครับ
ก่อนนี้ขายมาแล้วหนึ่งล้านกระปุกค่ะ
หนึ่งล้านกระปุกทำไมถึงขายดีขนาดนี้ครับ
เพราะว่าคุณภาพแน่นและราคาเอื้อมถึงซึ่งก็มีพี่น้องที่เขาสนใจเยอะมากและเขาอะเอาไปใช้แล้วเห็นผลเกิดการซื้อซ้ำ
หนึ่งล้านกระปุกโหไม่อยากบวกลบคูณหารเลยเดี๋ยวขอวางก่อนครับด้วยความอิจฉาครับ product ที่สองครับ product ที่สอง
ในซองคือของเซรั่มทาหน้าค่ะอันนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าค่ะทำให้ผิวหน้าเรากลับมาดีเป็นธรรมชาติเลยค่ะ
อันนี้กระปุกละกี่บาทครับ
ก็อันนี้ก็หกร้อยเก้าสิบบาท
ครับขายไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณหนึ่งแสนแล้วค่ะ
หนึ่งแสนเวลาเราไปสื่อสารกับชาวบอกว่ากัมพูชาว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเซรั่มเราบอกเขาว่าอะไรครับ
นุบอกเลยว่าเป็นส่วนผสมที่ใดนักวิจัยที่เขาผลิตออกมาให้เหมาะกับพี่น้องที่มีอากาศเหมือนกันนักวิจัยจากประเทศไทยของเราบอกว่าอันนี้คือใช้ได้และดีฟังนู่นรับเลยค่ะดีมาก
ครับนั่นหมายความว่าชาวกัมพูชายังคงชอบผิวกระจ่างใสเหมือนคนไทย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเขารู้จักสินค้าไทยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับหรือว่าคุณดาเองพูดภาษากัมพูชาก็เลยสามารถสื่อสารได้ชัดตรงนี้ขึ้น
ใช่ดาดาพูดภาษากัมพูชา
ครับ
ดาพูดกัมพูชาแล้วก็ดาก็พูดภาษาไทยได้ด้วยซึ่งดาเขาก็เชื่อมั่นในตัวดาว่าเอ้ยดาดาไปเจอนักวิจัยจริง
ขออีกสักชิ้นได้ไหมครับอะไรที่ขายดีๆบ้างครับ
ครีมทาตัวค่ะ
ครีมทาตัวอันนี้ดียังไงครับ
อันนี้เป็นครีมทาตัวที่ผสมจากน้ำนมแล้วก็มีนมแพะอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็มีวิตามินซีวิตามินดีอยู่ในนี้มันไม่ใช่แค่ทำให้ผิวเราออร่านะคะมันทำให้ผิวเราลื่นแล้วก็มีกันแดดอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นน่ะครีมที่สามารถทำให้ผิวออร่าและไปเจอแดดแล้วก็ไม่ดำเนี่ยมันหายาก
ครับ
ใช่มันหายากมาก
หมายถึงที่กัมพูชายังไม่มีสินค้าแบบนี้
มีซึ่งส่วนใหญ่ที่นู่นขาวจริงแต่ว่าเจอแดดดำ
อ๋อขาวจริงเจอแดดดำครับ
แต่อันนี้เจอแดดไม่ดำเลยค่ะ
อันนี้กี่บาทครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็ในราคาสิบดอลลาร์
สิบดอลลาร์ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ครับขายไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
ก็นี่ก็ประมาณหนึ่งแสนกระปุกมาเหมือนกันค่ะ
หนึ่งแสนกระปุกเหมือนสิ่งที่คุณดาทำคือขายของแบบเป็นหลักๆแสนนี่เป็นเรื่องง่ายสบายมากสำหรับคุณดาเลย
แต่ความสำเร็จของเราจะมองว่ามันเป็นโอกาสถ้าเรามองเป็นโอกาสยังไงเราก็ทำได้
แต่ต้องขอบอกนะฮะเราเห็นความสำเร็จของมาดามดาในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ค่ะ
ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย
ใช่ค่ะ
ครับเคยผ่านเหตุการณ์ที่ล้มลุกล้มลุกทั้งหมดกี่ครั้งครับ
โอ้ยหลายครั้งมากสำหรับชีวิตของหนูค่ะ
ครับ
หลายครั้งมากเจ็บปวดมาก เราเชื่อว่ามีหลายคนที่ เคยเจอเหมือนดา ลำบากแล้วพยายามหาเงินให้มีมีเงินมาไปสร้างธุรกิจแล้วก็ล้ม
ครับ
และแต่เขาอะท้อเขาไม่ล้มซึ่งดาฝากไว้ตรงนี้เลยพี่น้องที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่เปิดร้านอะไรสักนิดเดียวก็แล้วแต่ล้มแล้วต้องลุกนะ คนที่ไม่สำเร็จอะส่วนใหญ่อะล้มแล้วไม่ยอมลุก
อืม
ดาพูดดาเชื่อมันตรงนี้เลยดาคิดว่าการที่ดาล้มเนี่ยดาเจอปัญหาเนี่ยมันเป็นวัคซีนในชีวิตของดาดาได้ฉีดวัคซีนมาหนึ่งรอบล้มหนึ่งรอบดาจะเข้มแข็งขึ้นหนึ่งรอบ สมมติว่าดาล้มสองรอบดาก็ฉีดวัคซีนได้สองรอบดาก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้น และดาเชื่อมันตลอดว่าในเวลาไหนที่จมูกของดายังมีลมออกมาอยู่มือของดายังใช้งานได้ดาสามารถผลิตเงินได้ตลอด
ครับงั้นช่วงต่อไปขอวัคซีนให้พวกเราได้ไหมฮะในการเป็นกำลังใจในการสู้ในการทำธุรกิจครับ
โอเคได้เลยค่ะ
จงกระหาย และทำตัวให้โง่ตลอดเวลา สตีฟ จ็อบส์ กว่าจะมาเป็นแบรนด์มาดามดาที่มีตัวแทนอยู่ทั่วโลกในวันนี้ได้ เส้นทางชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร ตามคุณก้องไปฟังกันเลยครับ
สำหรับนักธุรกิจทุกคนนะฮะทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือกำลังล้มลงจากภาวะโควิดฮะอยากให้ตั้งใจฟังคุณมาดามดาให้ดีนะฮะเพราะเธอผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้วมากมายหรืออาจเรียกได้ว่าสร้างเนื้อสร้างตัวและล้มลุกคลุกคลานจากการเป็นแรงงานต่างด้าวมาก่อนอันนี้ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ครับชีวิตการเริ่มต้นธุรกิจของคุณดาเนี่ยทราบมาว่าจากการเป็นแรงงานต่างด้าวมาก่อน
ถูกต้องค่ะ
จากกัมพูชามาอยู่เมืองไทยเราเริ่มมายังไงครับตอนนั้น
คือตอนนั้นคือดาและลมลายมาจากกัมพูชานะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราหมดตัวแล้วก็ติดหนี้เยอะมากซึ่งมันไม่มีทางที่หนูจะไปสามารถหาเงินมากมายไปใช้หนี้ได้
ครับ
ดาก็เลยตัดสินใจว่าจะมาหางานทำที่เมืองไทยของเราคือมารอบแรกอะดาเรียนเสริมสวยด้วยดาอยากมาได้อาชีพนะคะแล้วก็ทำงานด้วยก็ช่วยพี่สาวขายของด้วยแล้วก็อยากได้อาชีพเพื่อไปเปิดธุรกิจที่นู่น
มีรายได้ไงครับ
ดาจะมีเงินเดือนกับประมาณสักหมื่นสองแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รับเอ่อเขาเรียกว่าพาร์ทไทม์เพิ่มอ่าไปยึดผมทั้งบ้านทำสีผมทั้งบ้าน
ตอนที่มาในวันนั้นนี่คือความฝันของเราอยากจะเป็นอะไรครับ
ความฝันดาอยากได้แบบเอ่อช่างเสริมสวยที่มืออาชีพที่ได้ชื่อจากประเทศไทยว่าโอ๊ยฉันเรียนจากจากเมืองไทยนะคะ
อ๋ออยากจะได้ชื่อว่าเป็นช่างเสริมสวยที่ผ่านการฝึกปรือมาจากเมืองไทย
ใช่ค่ะ
คุณดาเองมาที่นี่แล้วเก็บตังค์ได้กี่บาทครับถึงกลับไปที่บ้าน
ใช่ ก็ประมาณเกือบสองล้านบาทค่ะ
สองล้านบาทภายในเวลา
ก็ประมาณเกือบสองปี
สองปีได้สองล้านบาทสำหรับเรานะตอนนั้นสองล้านบาทเยอะไหมฮะ
ค่ะ โอ้ยเยอะมากคือแบบมหาศาลมากคือแบบไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องกลับมาอยู่เมืองไทยอีกรอบไม่เลย
สองล้านบาทในวันนั้นกลับไปที่กัมพูชาเรากลับไปทำอะไรครับ
ก็เปิดร้านเสริมสวยแล้วก็เปิดร้านอาหารไทยค่ะดาเองเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัวแล้วก็อาหารไทยพี่น้องกัมพูชาก็ชอบอาหารไทยเหมือนกันและส่วนดาเองก็ชอบมากๆซึ่งอาหารที่แบบค่อนข้างจะแบบส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะแบบขายออกง่ายเอาเป็นว่าดาเองไม่มีประสบการณ์ในการที่แบบอายุน้อยด้วยแล้วก็ไม่มีการที่บริหารที่แบบเหมือนผู้ใหญ่เขาที่มีประสบการณ์ทำก็เลยผ่าน คือแบบพังเลยค่ะหนูเจ๊งหนูเจ๊งหมดตัวเลยพี่หมดตัวแล้วก็ติดหนี้แบบหลายล้านเลยค่ะแล้วก็เงินที่พกพร่องโดยที่แบบดาไม่ได้ลงมือทำเองก็พังเจ๊งไม่รู้ว่าเงินอะมันจะออกไปทางไหนบ้างเพราะความไม่ละเอียดอ่อนของเรา
จากการเป็นนักธุรกิจเงินล้านด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี และธุรกิจอันนั้นมันต้องปิดตัวลงแล้วมันก็เจ๊งเนี่ย ความรู้สึกของเราเป็นไง ความภูมิใจเราหายไปไหม
ท้อมากพี่หนูร้องไห้ทุกคืนอ่ะหนูท้อและหนูมีลูกอ่อนด้วยตอนนั้นลูกหนูเพิ่งอายุประมาณหนึ่งขวบเองแล้วก็ดื่มนมด้วยซึ่งหนูท้อและหนูหาทางออกไม่ได้แล้ว รายได้ที่นู่นน่ะถ้าหนูไปสมัครงานก็เงินเดือนก็ประมาณแค่ สี่พัน บาทประมาณนี้เยอะสุดแล้วสำหรับคนที่เรียนมสามอย่างหนูหนูไม่สามารถไปสมัครงานที่ไหนที่หาเงินได้เยอะๆเพื่อใช้หนี้เลย
มันท้อมันท้อขนาดไหน ร้องไห้ไหม
ร้องค่ะ ลองลองลองหนักมากแต่ดาเป็นคนหนึ่งที่แบบ ดาจะไม่ฆ่าตัวตายชีวิตเนี้ยเราแบบโคตรโชคดีที่เราเกิดมาเป็นคน
อ๋อ
โชคดีมากแล้วหนูหนูชอบปลอบใจตัวเองว่าโชคดีแล้วที่เราไม่ได้เกิดมาเป็นสัตว์ เนี่ยการเป็นคนนี่มันโคตรมีความหมายเพราะฉะนั้นร้องไห้อะไรก็แล้วแต่เสียใจอะไรก็แล้วแต่เราสามารถร้องได้แต่ต้องมีเวลาของมันลองจบเช็ดน้ำตาออกเดินต่อ
ร้องจบเช็ดน้ำตาเดินต่อ ตอนนั้นมีทุนเหลืออยู่กี่บาทครับ
ไม่มีเลย
มันรู้สึกยังไงจากคนที่เคยมีเงินเป็นล้านๆเนี่ย
ถามว่ารู้สึกแบบหน่อยๆไหมหน่อยๆแต่ดาคิดว่าดาก็แค่กลับไปเป็นเด็กอีกรอบดาสามารถเรียนเดินใหม่ทำอะไรใหม่ๆได้เสมอเพราะคนเราเวลาเราเกิดมาเราไม่สามารถจะแบบปากก็พูดไม่ได้มือก็ใช้ไม่ได้ขนาดเสื้อหรือว่ากางเกงก็ใส่เองไม่ได้แต่ว่าเรายังอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้เลยตอนนี้เราหมดอะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเราเหลือปากที่พูดได้มือเท้าเรายังเต็มแล้วอีกดีมากกว่านั้นเราใส่เสื้อผ้าตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นแค่กลับไปเป็นเด็กอีกรอบหัดเดินใหม่สิลูก ค่ะ
กลับมาเมืองไทยมาเริ่มต้นทำอะไรครับ
ก็มาสมัครร้านเดิม ร้านเสริมสวยเดิมแต่ว่าโดนคำเหยียบย่ำว่าเอ้ยทำไมต้องกลับมาเป็นแบบลำบากอีกรอบทำไมเธอไปทำอะไรพังมาเขาพูดว่าเธอไปทำอะไรมา ไปเรียนไพ่มาหรือเปล่าเรียนการพนันมาหรือเปล่าคนอื่นดูถูกเราและเราอะยิ่งร้องไห้ไม่ยอมลุกขึ้นมันจะยิ่งทำให้คำพูดของเขาสำเร็จ
ครับ
ซึ่งดาจะไม่ทำให้คำพูดของคนนั้นสำเร็จแน่นอนดาจะข้ามคำพูดอะไรได้
หลายคนฮะพอตั้งตัวได้สำเร็จแล้วกลับมาเริ่มต้นศูนย์ใหม่ส่วนใหญ่มักจะทำไม่ได้
อืม
คุณดาทำได้ยังไงและอะไรคือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันไม่ได้ในมุมมองคุณดาคืออะไรครับ
เพราะว่าดามองว่าดาทำเพื่อครอบครัวดาเพราะว่าดาไม่ได้ทำเพื่อความสบายใจของคนข้างบ้านคนชมบอกโอ้ยมาดามดาเก่งมากสวยมากกับคนที่ซึ่งคนหลายกลุ่มเนี่ยไม่มีใครให้เกลือดากิน ซึ่งดาเองต้องคนที่หาเกลือมาให้แม่มาให้ลูกเองเพราะฉะนั้นถ้าคำพูดของคนอื่นที่ทำให้ชีวิตดาพังดาก็คิดแค่ว่าเป็นลมตดถามว่าพี่น้องคะมีลมตดที่ไหนที่แบบมันเม่นได้ตลอดเวลาไม่มีมันมันแค่แป๊บเดียวการหายใจนิดเดียวมันก็หายไปแล้ว
จากแรงงานตอนนี้กลับมาตั้งตัวอีกครั้งได้ยังไงครับอะไรคือจุดก้าวกระโดดของคุณดาครับ
จุดก้าวกระโดดมันเกิดจากที่แบบ เรามาสมัครงานที่ไทยแล้วอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ เรากลับเป็นแบบไม่มีอะไรดีเลยไม่มีเงินใช้หนี้เลย แล้วเรามาเป็นแบบลูกน้องของคนอื่นด้วยดาคิดว่าเฮ้ยถ้าดายังเป็นลูกน้องของคนอื่นชีวิตดาจะไม่มีวันที่แบบเติบโตแน่ๆซึ่งในตอนนั้นดายังไม่รู้เลยนะว่าดาจะต้องทำธุรกิจอะไรแต่ ดาเข้ามาในวงการออนไลน์เพราะว่าอะไรเพราะวันนั้นหมดเงิน วันนั้นนะคือวันที่ดาเหลือเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
ซึ่งดาก็ไปเซเว่นไปซื้อที่เซเว่นที่หยอดตู้นะคะเราก็ต้องเติมร้อยหนึ่งต้องร้อยห้าบาท เหลือสิบห้าบาทก็มีมาม่ากับน้ำเปล่ากลับมาดาก็มาถึงบ้านดาก็ถ่ายแต่สดเลย ถ่ายแต่สดโดยที่เอาโทรศัพท์เก่าๆของดาแหละถ่ายแต่สด จอมาจุดลายมวยเสียใบเสียศาสนาใบเสียกรุ๊ปกันจอมาจุดลายมวยเสียใบเสียศาสนาใบเสียกรุ๊ปเลย
อะไรถึงตอนนั้นคิดว่าเราไม่รู้จะทำอะไรเราถึงเลือกที่มาถ่ายทอดสดครับ
เพราะว่าดาคิดว่าคนตอนนี้ไม่มีใครดูทีวีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่อยู่ในโทรศัพท์ไม่ว่าคนแก่หรือว่าคนเด็กอะไรก็แล้วแต่จะชอบดูโทรศัพท์ดาก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าดาเอาตัวดาไปอยู่ในโทรศัพท์ได้อะดาขายของได้แน่
ครับก็เลยคิดว่าเราจะเอาตัวเองไปอยู่โทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ไลฟ์มันซะเลยเล่าอะไรมาขายอะครับ
ก็เอาเครื่องสำอางแต่งหน้าของดาที่เป็นของเก่าของดาแล้วค่ะดาก็เลยบอกว่าตัวนี้ดีนะคะมาสคาร่าตัวนี้ดีนะคะก็มีคนสนใจสนใจสองคนดาจะพูดในประมาณว่า បងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាំបានទេខ្ញុំជាជាងផាត់មុខណាអញ្ចឹងគ្រប់ម្សៅរបស់ខ្ញុំគឺល្អម្សៅផាត់ខ្ញុំល្អម៉ាស្ការ៉ាខ្ញុំគឺល្អអានេះបងប្អូនប្រើទៅគឺធន់នឹងជាតិទឹកល្អមែនទែនបងប្អូនធ្លាប់ឃើញខ្ញុំស្រេចហើយត្រូវទេ
ไม่พูดว่าอะไรนะฟังเหมือนผม
ចា ใช่ใช่ นึกพูดในประมาณว่าพี่น้องจำหนูได้ไหมหนูเป็นช่างแต่งหน้าซึ่งเนี่ยเครื่องสำอางแปรงพับเนี่ยกับมาสคาร่าเนี่ยคือดีและกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยแล้วหลายคนที่แบบเคยตามเราอยู่ว่าเออเขาเป็นช่างแต่งหน้านี่อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าห้ามโกหก
อ๋อเราเป็นช่างแต่งหน้าจริงๆเราก็บอกว่าเราของดีเราก็มาบอกเขา
อืม ใช่ ค่าสดเมื่อกี้เพราะว่ากลางแรกไงพูดไม่รู้เรื่องเลย ได้กำไรสามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ใช่
กำไรสามร้อยบาท
ซึ่งดาก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยดาทำงานให้คนอื่นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงต่อวันได้สี่ร้อยบาทเองแต่อันเนี้ยแค่ครึ่งชั่วโมงได้สามร้อยบาทดาคิดว่าตรงเนี้ยจะทำให้ดารวยรวยแน่นอน
มีคิดแล้วว่าวันนั้นเราขายได้สามร้อยบาทถ้าเราทำสิบชั่วโมงเหมือนที่ทำงานให้คนอื่นต้องได้เยอะกว่านี้แน่นอน
ใช่ ถูกต้องพอเสร็จแล้วดาดาพอดารู้ช่องทางตรงนี้ดาทัดสดทุกวันเลยค่ะวันหนึ่งสองสามรอบ อยากบอกทุกคนว่าสื่อโซเชียลมีเดียที่เขาสร้างมาให้เรามีทาง Facebook Twitter TikTok Instagram อะไรกันแล้วแต่เขาสร้างมาเพื่อพาการหาเงินง่ายให้พวกเราเขาไม่ได้ สร้างพวกนั้นมาเพื่อให้เราเล่นเฉยๆซึ่งหลายคนอะมองข้ามตรงนี้ถ้าทุกคนเอาว่ามันเป็นประโยชน์มันเป็นเครื่องผลิตเงินมันก็ผลิตได้แน่นอนและผลิตได้เลิศมากค่ะ
จากวันแรกสามร้อยบาทวันนี้วันหนึ่งนี่หลายแสนหลายล้านบาท
ค่ะ
มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ
ตอนแรกเลยนะคะดาขายสินค้าของแบรนด์อื่นๆซึ่งมันเกิดความไม่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันโดยที่แบบดาทำตลาดให้โด่งดังมาเขาก็ไปขายลิขสิทธิ์ให้คนอื่นเมื่อดาทำตลาดให้เขาฟรีๆเขาไม่ได้เห็นใจเราเลยดาก็เป็นความจำหนึ่งว่า ดาจะ บอกเลยว่าคนทุกคนอดทนและซื่อสัตย์ ข้อดีมากเพราะว่าดาจะดาจะปวดในตรงนั้นว่าเรื่องซื่อสัตย์เขาไม่มีให้ดาเพราะฉะนั้นดาจะส่งมอบให้ทุกคนว่าตรงซื่อสัตย์ซึ่งพ่อดาเจอเรื่องนี้ดาจะคิดว่าดาจะทำแบรนด์เอง
ครับ จังหวะที่ทำให้ชาวกัมพูชาทั้งในกัมพูชาและทั่วโลกยอมรับคุณดาทำยังไงครับ
การผลิตแบบมาตรฐานนะคะดาได้ไปเจอนักวิจัยจริงสายใจจริงดาไปลอง test ก่อนดาไม่ได้ว่าอุ๊ยผลิตเลยผลิตเลยอ่ะวันนี้ไม่ใช่ดา test แล้ว test อีก test แล้ว test อีกแล้วก็นักวิจัยได้เจอจริงอะไรจริงแล้วก็เขาก็ search ข้อมูลว่าเอ้ยมันเป็นนักวิจัยจากประเทศไทยแล้วก็ร่วมมือกันกับเมืองนอกจริงประมาณนี้แล้วก็คุณภาพก็เอื้อมถึงด้วยค่ะ
อะไรคือสิ่งที่คุณดามีแล้วก็แตกต่างจากธุรกิจอื่นทั่วไปที่ทำให้คุณดาสามารถเป็นธุรกิจร้อยล้านทุกวันนี้ได้
คือดาเองมองว่าอะไรที่สามารถทำให้เรา ผลิตเงินได้เราต้องผลิตและแตกต่างที่สุดนั้นคือดาเอง จะบอกทุกคนเลยว่าคนเราเป็นที่เป็นเครื่องผลิตเงินได้ดีมากๆวางแผนให้ดีๆลงมือให้สนใจแล้วก็หาสินค้าที่มีคุณภาพไปเลยค่ะความซื่อสัตย์นำหน้าหนูเชื่อว่าทุกคนน่ะมีพลังที่ในการผลิตเงินทุกคนแต่ไม่ยอมปล่อยออกมา มันติดอยู่คำพูดฉันอ้วนฉันผอมอุ้ยฉันไม่สวยมั้งแง่มันเป็นคำที่ปิดกั้นตัวเองค่ะ
ถึงวันนี้ฮะรู้สึกยังไงครับจากวันที่คนมาดูถูกเราณวันนี้เรามาเป็นมาดามดาที่อยู่ณวันนี้ในรายการของเราครับ
อืม ค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณนะคะที่คำพูดทั้งหมดที่ว่าให้ดาวันนี้ดาจะเป็นหลักฐานเลยว่าดาไม่เหมือนที่ทุกคนพูดนะคะแล้วก็เป็นคำหนึ่งเลยว่าเราห้ามวัดราคาใครโดยที่แค่มองแค่สายตาเพราะความจริงมันอยู่ในใจของเราค่ะ
ครับความฝันต่อไปคือตอนนี้สำเร็จแล้วอายุเพียงแค่ยี่สิบแปดปีเท่านั้นเองครับเป้าหมายต่อไปคุณดาคืออะไรครับ
เป้าหมายของต่อไปคือดาจะพาทุกคนพี่น้องไทยที่กำลังท้ออยู่กำลังลำบากอยู่หรือว่าพี่น้องไทยที่แบบว่าอยากรู้ว่าเออ ไม่รู้จะเริ่มต้นกับธุรกิจอะไรมาร่วมธุรกิจกับดาได้นะคะและพี่น้องที่ท้อไม่รู้จะไปมีเงินไม่มีเงินเยอะจะไปลงทุนกับใครก็แล้วแต่มาเป็น dropship ของดาเขาได้นะคะเป็น dropship ไม่ต้องสต็อกของและบริษัทเราซิ่งให้ด้วยแล้วส่วนใครที่จะเป็น partner รวมรวมเป็น partner ของเราส่งไปเมืองนอกอะไรทำได้เลยเมืองนอกเขายินดีต้อนรับแล้วค่ะ
ถ้าต้องให้กำลังใจชาวกัมพูชาฮะต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวจะมาเป็นเหมือนที่คุณดาเป็นณวันนี้ถ้าต้องบอกชาวกัมพูชาจะบอกว่าอะไรครับ
ហើយសម្រាប់បងប្អូនខ្មែរទាំងអស់ដែលរៀនតិចដូចខ្ញុំក្រដូចខ្ញុំហើយបាត់បង់កម្លាំងចិត្តហើយគិតថាខ្លួនឯងនេះមិនអាចមានបានទេងើបឈរឡើងបងប្អូនកុំខ្លាចនឹងធ្វើណារៀបផែនការជីវិតឲ្យល្អហើយដើរទៅធ្វើទៅលូកដៃធ្វើទៅបងប្អូនធ្វើបានពិតប្រាកដបើខ្ញុំធ្វើបានបងប្អូនក៏ធ្វើបាន
รู้ฟังไม่ออกแต่ว่าต้องเต็มไปด้วยกำลังใจแน่นอนคุณดาฮะตอนนี้ฮะผมเชื่อว่านักธุรกิจทั้งชาวไทยทั้งกัมพูชาอยากได้กำลังใจฮะจากมาดามดา
<laughs> ค่ะ
คนที่ผ่านมาแล้วทุกอย่างคนที่สู้จนมาถึงวันนี้ถ้าคุณดาต้องให้กำลังใจฮะนักธุรกิจทั้งประเทศไทยและกัมพูชาคุณดาจะบอกพวกเราว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ นักธุรกิจทุกคนคะ บอกเลยว่า ห้ามคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองท้อ อุ๊ย ฉันล้มแล้ว ฉันลุกไม่ได้ ไม่เลยค่ะ ถ้าในมือรายที่มือเรายังใช้งานได้อยู่ ลงมือทำให้สุดหัวใจเลยค่ะ ทุกคนจะสำเร็จแน่นอน ลมหายใจของเรายังมี ในเวลานั้นเราก็สามารถกลายเป็นคนรวยได้แน่นอน ถ้าทำแบบนี้ได้ ทุกคนจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปค่ะ
หากปลายทางความสำเร็จที่รออยู่ตรงหน้าจะกั้นขวางด้วยเสียงตะโกนว่าเป็นไปไม่ได้ จงอย่ายอมแพ้หรือทำให้เสียงนั้นดังกว่าเสียงหัวใจของคุณ และหากชีวิตคุณต้องเผชิญกับความล้มเหลวสักกี่ครั้ง ก็อย่ากลัวที่จะลุกขึ้นสู้ จงเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลังผลักดันชีวิตคุณไปข้างหน้าไขว่คว้าความสำเร็จมาให้ได้ แล้วสักวันชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้านโสลีดาเซียน
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ